โยสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์กันด้วยนะครับผม รีลีกแล้วโอ้ my god รีลีกแล้วนะครับโอ้ยกล่องสีม่วงได้อะไรวะ กาชาหนึ่งใบ ทุกคนตอนนี้ทุกคนรูบี้ได้เท่าไหร่กันแล้วครับ <coughs> ตอนนี้รูบี้ทุกคนได้เท่าไหร่กันแล้วครับ ตอนนี้รูบี้ผมอยู่ที่370นะครับ เดี๋ยวผมขอย่อยกบแป๊บนึงนะ กบกบกบอบอบ โอ้โห มีตัวเดียว หลังจากที่ผมได้โคนี่มานะครับผมก็อยาก จะปั้นเลยนะ ไหนมา นี่ ของมีเปล่า เฮ้ยมีอยู่ ไอตัวนั้นมีเปล่าวะ ไอตัวนี้ผมไม่น่ามีนะครับ มาหรือเปล่าตอนนี้ โอ้โหไม่มา เราจะไปหาจากไหนเรา ถ้าไม่รอก็ไปกิวเลยดิ แลกเปลี่ยน หีบเรนเจอร์จุติ <coughs> ไม่ใช่ครับ นี่เปล่า เออนี่ไง โอเคครับผมได้แล้วเดี๋ยวปั้นก่อนเลย ผสมเลยครับ เรียบร้อยบินดุ ไปอัพเลยบินดุ ได้ร่างโคลนด้วยนะเป็นตัวบินที่เกรียนมากมีร่างโคลนด้วย โอเคสวยงามครับ ใส่เกียร์ก่อน เกียร์ผมใส่ให้เป็นอะไรดีนะ อยากได้ปล่อยตัวเร็วด้วยนะแต่ว่าเกียร์โดนเรา ยังมีน้อยอยู่นะครับ ใส่นี่แล้วกัน นี่อันไหนเก่งกว่ากัน น่าจะอันนี้แหละ ที่โหดเลยนะ โอเค ถอดเรียบร้อยตัวนี้ก็ใส่นาฬิกาไปก็ได้ครับ เชลนี่ โอเค พลังโจมตี 1,400,000 มาดูบินดูเราดีกว่าบินดูเรายัดกบก่อนเลยครับ ตอนนี้กบผมยังไม่ครบ20นะครับแต่ว่ายังไงตัวนี้ผมก็ต้องปั้นอยู่แล้ว ผมเลยยัดเลยนะครับไม่สนใจละ เดี๋ยวปั้นไปตีหัวคอยก่อนตัวนี้ตัวตึง จัดไปครับผม <coughs> จัดไปอีก15โอเคมีกบไหม ลีโอนาร์ด นี่ธรรมดา โอเคครับตัวนี้เลเวล200ถ้วนเลยนะ เหลือกบอีก8ตัวนะครับผมโอเคเราใส่เกียร์ให้มันก่อน น่าจะโหดเลยแหละ แล้วก็รองเท้าวิ่งโหดๆนี่นะ ใส่เลยครับ ต่อไปก็เป็นหูฟังเลียวนาด หูฟังเลียวนาดนะครับใส่ไปเลย โอเคตี2,300,000นะ ก็ยังเบาอยู่เนาะ จริงๆมันได้ถึง4 ล้านเลยเนาะ3 ล้าน4 ล้านเลยแหละตัวเนี้ยตีอ่ะ ก็โอเคนะครับ reload เร็วไหม reload 12.9 มันนานเกินอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเล่นก่อนนะครับ ก็เอามาแทนนี่เลย ทีมป้องกันด้วยทีมป้องกันผมก็จะใส่ อันนี้ไปแทนเลยนะครับ โอเค หรือว่าเล่น2ตัวดี เล่น2ตัวงั้นก็ต้องเอา บาวยมออกนะ โอเคเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับ ใส่โคนี่บิน ดุแทนไปก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลอง PVP กันดีกว่า โอเคครับ ลีกผมก็จบที่160รูบี้เหมือนเดิมนะโอเครับเลย เป็นตอนนี้อุ้ยรูบี้ผม530แล้วทุกคน ตอนนี้รูบี้ทุกคนได้เท่าไหร่กันครับ โอเคผมก็จะจัดทีมใหม่ก่อนนะ เพราะว่าเราได้บินมาเนาะนี่แทนเลย แล้วก็เอาบินอลิสมาใส่แทนกบเลยครับ โอเค แบบนี้แบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ เราก็จะหาทีมที่ไม่มีบินนะครับ ลีก Master นะครับ อันนี้ลีกเพชร1 Master 3นะครับจะโดนรีลงมาเนาะ ก็จะตึงๆกันหน่อยต้นซีซั่น โอเคครับทีมนี้ไม่มีกันบินนะ แล้วก็ combo ก็จะเป็น combo แร่พันกับตัวหนืดนะโอเคครับ มี combo เยอะมากโอเค เดี๋ยวมาลองกันว่า จะตึงขนาดไหน บินดุของเรา ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย เอ๊บ โคนี่อลิส นี่บินดุอุ้ยบินดุ reload ช้าทุกคน บินดุผมมัน reload โอ้โดนหยุดเวลาอีก แย่เลยนะครับแบบนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย <coughs> ไปครับบินดุไปครับ อันนี้เป็นลีก วู้ บึมบ้านเร็วมาก อันนี้เป็น PVP แบบมีธาตุนะครับก็ บินดูจะยืนไม่ได้หน่อย แต่ว่า ตีโหดแน่เลย สักอีกหนึ่งทีมนะครับผมรู้สึกว่า PVP ผมจบเร็วมากนะครับไม่ต้องรอนานเลย ช่วยกันตี2ตัว ตัวนี้ตัวบินเหรอ โอ้ damage เขาแรงนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนเลย อันนี้ก็บินเหมือนกัน damage ก็แรงนะ แต่เขาเคลื่อนที่เร็วไหมอะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเลยว่าใครจะจบเร็วกว่ากันนะแต่ก็น่าจะเป็นเขาแหละเพราะว่า เขาสามารถดันภาคพื้นเราได้นะครับเราไม่สามารถดันได้ก็ เขาจะลดเวลาการเดินทางเยอะมาก โอเคปล่อยไปครับ สวยเราค้ำได้ไกลนะครับ ถ้าเราค้ำได้ไกลแบบนี้บินเราก็จะบินได้ไกลเลยนะครับโอ้โห ด่านธาตุเป็นด่านใกล้ด้วยนะครับเคาะป้อมครับ ตีแรงมาก ไปครับดูป้อมเราด้วยเขายังบินไม่ถึงเลยอ่ะ โอเค เรียบร้อย ดีมากเลยนะครับ บินดุโอ้โหยี่ ยี่ ดีจริงๆนะครับที่ได้รับมานี่เนาะ ขอบคุณมากขอบคุณ GM นะครับที่ให้บินดุผมมาเนาะ โอ้โห ปลื้มใจมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าได้ เฮือกสุดท้ายก็คงดีนะครับ ผมมีตั๋ว1ใบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหากบม่วงก่อนนะ เดือนนี้น่าจะได้ กบม่วงนะครับ ก็จะได้1ตัวนะครับ เดือนนี้ผมได้ไป2ตัวแล้วนะที่กิลกับห้องทดลองรับ ก็เหลือ login อีก1ตัว แล้วก็ quest นะครับ quest นี่ อีก1ตัวก็เดือนนี้ก็ประมาณ4ตัวครับ แล้วก็ไปไต่หอคอยอีก เยอะครับ เยอะเยอะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาอัปเดตรูบี้ให้ดูนะครับว่ารูบี้เท่าไหร่แล้ว ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่ารูบี้ตอนนี้ทุกคนเท่าไหร่กันแล้วนะครับผม ตอนนี้ของผมก็530นะครับ ดองไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปเปิดกาชา 7,000 รูบี้พร้อมกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ